ก็คือได้ยินมาว่าคนหลายแฮงมื้อนี้เป็นมื้อเปิดสาขาแรกบูธสินค้าต่างๆเนาะ อยู่เป็นอย่างน้องจึงว่าบุญเซเว่นคือคนหลายแฮงคนหลายปั่นบุญธาตุหลวงเลย นี่นะ
แค่
<laughs> เนาะเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งทุกซอกทุกมุมนะพี่น้องเนาะอาจจะละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่เนาะโอ้ตอนนี้พี่น้องชาวลาวเขาถือว่าคือหลายในการช้อปปิ้งในมื้อนี้เลย อุ๊ยอันนี้เพิ่นขายเท่าไหร่นะ
จอก14,000มีจอก14 11แล้วก็7,000
อันนี้จอกเท่าไหร่
จอก14
<laughs> ดี
ใช่ไหมนางเอกมนแคน
โดย
โอ้ยขอถ่าย
บ่อยากรู้ว่ามื้อนี้ตัวใดแบบเขาเจ้าเอาไปหลายกว่าหมู่นะ
แถวนี้เลย แล้วก็เกี้ยวนี่เบิดเลยบ่มีเติมเลย
โอ้หมดเลยบ่
โดย
บ่เหลือเลยบ่
บ่เหลือเลยมื้อนี้เกี้ยวบ่เหลือเลย
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นผักโขมอบชีสอหย่างซี้นะ
ผักโขมอบชีส
แล้วก็จะเป็นพวกแซนด์วิช ที่บางตัวที่มันเบิดไปแล้ว
โอ้แสดงว่าบางสินค้านี่ถือว่าหมดเกลี้ยงเลยเนาะ
โดยบางตัวก็หมดแล้ว
<laughs> โดยขอบใจ สบายดี สองสาวนี่เจออีกแล้ว มื้อนี้ได้หยังไปกินแน่
ขนมกับ
โอ้ อุ๊ยนั้นเอาสองสีเลย คูณเงิน2 บาท ขอบใจเด้อ ตอนนี้ก็ได้ถือว่าเต็มกระตาแล้วเนาะพี่น้องเนาะแขนกระจนแดงไปะวันนี้ก็จะไปไล่เงินกัน คนยังหลายหนาแน่นเนาะนี่แหละ บุญเซเว่นนะพี่น้องนะ เบิ่งกันเนาะว่าของเราจะหมดเงินน้อยหลายปานใดในกระตานี้
30,000จะได้จับคูปองอันหนึ่งหรือว่าซื้อครบ60,000จะได้ถุงผ้าอันหนึ่งเลยบ่ถ้าจับคูปองแต่อันนี้เขาแจกให้ทีมก่อน
โอ้ ส่งเลย
ขอบใจ
ขอบใจเด้ อ
เซเว่นร้อนค่ะจากประเทศไทย
ได้นะคะเอาแบบ
ขอบคุณค่ะ
แจกฟรีนะคะ ชิมได้นะคะอร่อยแล้วมาซื้อในร้านเซเว่นนะ
เอแคร์ด้วยนะคะ
อันนี้คือเอ
คะ
เอแคร์ค่ะเอแคร์นมสดค่ะ
แคร์
นะคะ
เดี๋ยวนี้ลงบุ
หมูหยองน้ำสลัดค่ะ
อุ้ยตัวนี้ก็
อร่อยแล้วกลับมาซื้อนะคะ
มีชีสโทสต์ด้วยนะคะ รับไปชิมหน่อยค่ะ
ค่ะ
มีถุงค่ะพี่พิม
เท่าไหร่คะ
ให้ชิมฟรีค่ะ
ซาวนะ
อุ้ย อีหลีบ่
ใช่ใช่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ชิมได้นะคะอบร้อนนะคะ
ค่ะ ช่วยรีวิวให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ได้เลยค่ะฝากติดตามช่องน้องพุทธสอนด้วยเด้อ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เก็บผม ทันไหมคะ